Happy, happy, happy birthday. Happy, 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 my baby. Happy, happy, happy birthday. Happy birthday. Happy, happy, happy birthday. Happy, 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 my baby. Happy, happy, happy birthday. Happy birthday.
Happy Birthday กับวันนี้ค่ะ วันเกิดของขวัญเอง ขอบคุณทุกคำอวยพรนะคะ แล้วเราก็มากันที่ร้าน เอาเดี๋ยวอันนี้บรรยากาศในร้าน เอาแยกไหมล่ะ ฮะ อาหารอร่อย อาหารอร่อย แล้วก็นี่ ชนแซ่บ
เตรียมสั่งไปไอ้นี่น่าจะอร่อย
อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย
คาโบนาร่า
สั่งมาลองชิมอะไรที่แบบ นี่สั่งแค่ซ้ำแค่ ไอของตัวเองอันนั้นนะ เดี๋ยวลองสั่งอันอื่น ที่มันแปลกๆบ้าง โอ้โห อลังการมากเลย ในรูปไม่ตรงปกไม่ได้อะไรนะถ้วยใหญ่มาก เหมือนครั้งก่อนเลยนะ ครั้งก่อนมีท็อปปิ้งด้วยนะพี่ยงเนาะ สู้อะ
เราจะชิมก่อนไหม
ตักใส่ถ้วยให้หน่อย จะใส่ปากไงดี จะใส่ช้อนก็ไม่หมดอะมันใหญ่ ฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อ แล้วแก้ว ลองไหม
ฉันมาปล่อยให้ลอย
มาแล้ว
ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอยละลอยให้ความรักพัดพาฉันไป ตัวฉันเป็นเหมือนว่าวกระดาษขึ้นมาสูงก็ลอยลำบาก เริ่มจะ
คนไปดูเค้กให้ครับ ดูซิจะได้แบบไหน จะหายใจเมื่อสบสายตาก็ยิ่งหวั่นไหว มันยากเหลือเกินจะเก็บซ่อนความลับเอาไว้ แต่ความลับในใจของเธอมีฉันอยู่บ้างไหม โปรดบอกความในใจ ให้ฉันรู้ทีนะเธอ เอาไว้
แต่ความลับในใจของเธอมีฉันอยู่บ้างไหม โปรดบอกความในใจ
ให้ฉัน
รู้ทีนะเธอ
To you.
Happy birthday
To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
นี่เทียนสีเขียว
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
เย้
มีความสุขมากๆนะครับ
สุขสันต์วันเกิดคุณลูกค้าด้วยนะคะขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะ
โอ้โห
เย้รวยๆปังๆความสุข
ไปกันจริงๆแล้วค่ะ
ชิวๆเย้ <laughs> ก๊อกก๊อกก๊อกขอเงินขอทองนะ <laughs> มาก่อน แม่ Happy birthday to you. ตลกอะ มัม <laughs>
อันนี้มันจะถึงเค้กแล้ว
นี่ไงคุยผ่านกล้องนี่
ยังไม่ดูเราป่านนี้
เหมือนสนทนากับแม่เลยหันไปทางกล้อง
เดี๋ยวดิรอหน่อย
นั่นไงเห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วมันยังส่องอยู่ ขี้เสือกขี้เสือก
เป่าเลย เป่าไปเลย
นู่นถังขยะอยู่ข้างหลัง
เป่าไปเถอะ ไงเชื้อโรคก็ติดอยู่ดีอ่ะ
พอเปิดไฟนี้
ดูรัดเยี่ยอย่างไรนี่ทีหยดเลยอ่ะ
เดี๋ยวพ่อนอนรอแล้วขวัญ
มันที่หยดเลย
โหกินไอ้นี่นะ พ่อนอน